สวัสดีครับ เพื่อนสหายเพลงสมัครเล่นครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสมัครเล่นทาง YouTube Channel แล้วก็สมัครเล่นทาง Facebook Fanpage นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมยังคงเสาะแสวงหาเพลงต้นฉบับจากศิลปินต่างประเทศมาร่วมแจมมาร่วม เล่น cover หรือแจมไปกับศิลปินนะครับ เพื่อนสหายเพลงพอจะนึกถึงราชาเพลง Rock and Roll บ้านเราได้ไหมครับ โด่งดังแต่ท่านก็เสียชีวิตไปนานมากแล้วนะครับ ชื่อเสียงที่โด่งดังมากในยุคที่เรียกว่า Rock and Roll นั่นก็คือ Elvis Presley จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นแฟนที่ติดตามเพลงของ Elvis Presley แต่ผมน่ะมีเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันที่เขาศรัทธา Elvis Presley แล้วก็เป็นเงาเสียงของ Elvis Presley แต่งตัวเลียนแบบคล้ายๆว่าเป็น shadow แล้วก็ทำมาหากินในการร้องเพลงของ Elvis Presley ในคลับในโรงแรมในกรุงเทพในต่างจังหวัดในพัทยา แล้วก็เงาของ Elvis Presley ในบ้านเรานี้ก็มีหลายรุ่นมากไม่ว่าจะรุ่นก่อนหน้านั้นมีที่เขาเรียกว่าชื่อจิรพันธ์ มีวิสูตรตุงครัตน์หลายคนครับผมอาจจะจำไม่หมดแต่ก็ชอบเพลงของ Elvis Presley ที่เป็น Rock and Roll รวมถึงเพลง ballad ที่ Elvis Presley ร้องก็ค่อนข้างจะเพราะมีความรู้สึกในการร้องเพลงของเอลวิสนั้นเสียงของเอลวิสนั้นเพราะมากว่ากันตรงๆ วันนี้ผมหยิบงานของ Elvis Presley เพลงที่มีความหมายส่งถึงความรู้สึกให้กับเพื่อนสหายเพลงได้ นั่นก็คือเพลง Can't Help Falling in Love อยากจะให้เพื่อนๆลองไปฟังต้นฉบับดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตแจมเพลงนี้ของ Elvis Presley Can't Help Falling in Love
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. So I stay. Would it be a sin if I can't help falling in love with You. Like river flows surely to the sea, die, so it goes. Someday I meet to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like river flow surely to the sea, darling, so we go. Someday I meet you be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you.
ก็ขอคุยสักนิดหนึ่งว่าเพื่อนผมที่รักและก็ศรัทธากับ Elvis Presley นั่นก็คือคุณอาร์เธอร์ฮุเซน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำงานร้องเพลงเป็นเงาเสียงของ Elvis Presley ร้องเพลงในคลับในบาร์ตามโรงแรมดังๆในกรุงเทพรวมถึงต่างจังหวัดมีงานรับเชิญเยอะแยะมาก อีกท่านหนึ่งที่พอจะนึกออกนะครับ นั่นก็คือคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วที่รักและก็ศรัทธาใน Elvis Presley รวมถึงเขาก็เป็นเงาเสียงของ Elvis Presley ด้วย ปัจจุบันก็คุณจิ๊บรอดอที่เราเรียกกันง่ายๆเนี่ยก็ทำงานวงดนตรีที่รวมตัวกันหลายๆศิลปินในนาม The Palace เขาก็รวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยอยู่ในวงนี้ด้วยนะครับ เอาว่าผมแจมแล้วก็ cover งานของ Elvis Presley จบลงไปแล้วนะครับ Can't Help Falling in Love คลิปต่อไปจะเป็นงานของใครติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางของเราด้วย YouTube สมัครเล่นและก็ Facebook Fanpage แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ